ทีนี้อีกด้านหนึ่งนะครับที่หลายคนก็ต้องตามไปดูก็คือบริษัทที่ควบคุมงานอย่างที่ว่าก็คือ PKW
ครับ
PKW เนี่ยก็ล่าสุดมีประเด็นอยู่ว่าเอ๊ะคุณเอาชื่อคุณสมเกียรติเนี่ยไปแอบอ้างนะไปใส่เป็นชื่อผู้คุมงานหรือไม่แล้ว กรณีที่ The Reporters นะครับเมื่อวานนี้ทางเพจเขาเนี่ยเปิดภาพหมายเรียกนะฮะที่ระบุชื่อว่านายปฏิวัติศิริไทยในฐานะเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนามผูกพันกับกิจการร่วมค้า PKW นะครับก็คือเขาไปแปะไว้เพื่อให้เจ้าตัวเนี่ยมาให้ปากคำกับสน.บางซื่อปรากฏว่าล่าสุดทีมข่าวก็ตามไปดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเพราะหมายเนี่ยแปะไปแล้วนะในฐานะที่มีชื่อปรากฏอยู่ปรากฏว่าได้เอาหมายเรียกหายไปแล้ว หมายเรียกที่เคยแปะอยู่หน้าบ้านในชื่อว่านายปฏิวัติเนี่ยนะฮะหายไปแล้วปรากฏว่าพยายามสอบถามข้อมูลโทรไปถามคณะพนักงานสอบสวนปรากฏเขาอธิบายนะครับว่า ด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยรับรู้แล้วแล้วเจ้าตัวบอกขอเลื่อนนัดให้ปากคำเป็น 18 เมษายนนี้แทนนั่นเองนะครับนี่ครับจุดนี้ก็คือจุดที่ทีมข่าวลงไปที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเลขที่ 63/123 หมู่ 12 ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่ก็คือจุดที่ระบุว่าเป็นที่ตั้งของบริษัท PN Synchronize จำกัดนะครับลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น อยู่ภายในโครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งข้างในตัวบ้านเนี่ยปิดเงียบนะฮะเหมือนไม่มีคนอยู่นะหน้าประตูกระจกเนี่ยปิดล็อกมีรถจักรยานจอดไว้1คันมีรองเท้าเก่าๆเรียงไว้4คู่ข้างๆมีเก้าอี้อลูมิเนียมอยู่นะฮะแล้วก็มีเศษใบไม้นี่เกลื่อนเลยนะฮะขณะที่บริเวณรั้วหน้าบ้านเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่า มีหมายเรียกเนี่ยติดไว้หน้าบ้านรายละเอียดของเอกสารที่เขาติดเอาไว้เนี่ยฮะ ลงวันที่ 7 เมษายนเลยตั้งแต่ก่อนหน้านี้ คือหมายเนี่ยเขาต้องการให้กรรมการผู้มีอำนาจลงนามผูกพันกับกิจการร่วมค้า PKW ก็คือนายปฏิวัติศิริไทยนะครับที่มีหน้าที่ลงนามในสัญญาจ้างควบคุมงานก่อสร้างอาคารสตง.ไปพบกับพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อเพื่อให้ปากคำนะฮะในฐานะพยานก่อนนะเจ้าหน้าที่ก็เชิญไปว่าอย่างนั้นอ่ะแล้วก็นำส่งเอกสารสัญญาจ้างควบคุมงานนัดหมายตอนแรกเนี่ยคือ 11 เมษายน 10 นาฬิกาแต่ปรากฏว่าวันนี้ทีมข่าวว่าลงพื้นที่ไปอีกรอบนึงหมายเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับส่วนบริเวณตู้จดหมายก็พบเพียงแค่บิลเรียกเก็บค่าไฟเดือนเมษายน 26 บาท 34 สตางค์ชื่อผู้ใช้ไฟก็คือนายปฏิวัติศิริไทยนี่แหละเหมือนกันเราก็เลยถามเพื่อนบ้านซิว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครอยู่เลยบ้านหลังนี้เพื่อนบ้านเขาบอกว่าอ๋อเจ้าตัวกับครอบครัวเนี่ยเขาเคยมาอยู่นะแต่นานแล้ว ตั้งแต่สมัยหลังน้ำท่วมปี 54 แล้วเขาก็อยู่แค่ 3-4 ปีแล้วเขาก็ย้ายออกไปนะ เพื่อนบ้านเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่ครอบครัวของนายปฏิวัติอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดี แต่ก็ไม่เคยมีความเคลื่อนไหวอะไรในลักษณะบริษัทนะก็เห็นเขาอยู่อาศัยปกตินะไม่ได้มีมาใครมาจัดประชุมอะไร ขณะที่เพื่อนบ้านอีกคนก็บอกเช่นเดียวกันนะครับว่าคือเขาซื้อบ้านหลังข้างๆเนี่ยตั้งแต่ปี 60 เขายืนยันว่า บ้านหลังนี้ไม่เคยเห็นใครเข้ามาเลยฮะตั้งแต่เขามาอยู่ จะเห็นก็อาจจะมีบางครั้งแค่มีผู้ชายหน้าตี๋ๆขับรถมาดูแลแค่เดือนละครั้งสองครั้งแต่เหมือนกับบ้านเนี่ยก็ทิ้งร้างไม่มีใครอยู่เอาลองฟังดู
คือเคยเห็นขับรถมาแล้วก็ไปถึงมาดูอ่ะแต่ไม่เคยเห็นเขาอยู่
อ๋อเขามาบ่อยไหมคะพี่
เดี๋ยวก็ได้ยินใคร
น่าจะเดือนละครั้งสองครั้งนะคะ
เดือนละครั้งสองครั้งเหรอคะ มาดูบ้านเฉยๆ
ใช่
ผู้ชายผู้หญิงคะ
น่าจะเป็นผู้ชายนะคะ
ผู้ชาย
ตีอ่ะไม่รู้ใช่เปล่า
ค่ะ
ไม่เคยคุย
อ๋อแต่ว่าตอนที่พี่มาอยู่ปี60
จ้ะ
คือเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ไม่อยู่ แค่มาดู
แต่ไม่เคยคุยกันเลยใช่ไหมคะ บ้านนี้เขาเคยเป็นบริษัทอะไรไหมคะเคยเห็น
ไม่ทราบ
ไม่เคยเห็น
นี่ฮะสุดท้ายก็เลยได้คำตอบนะฮะเพราะว่าทีมข่าวเนี่ยได้โทรไปเช็คกับทางสน.บางซื่อปรากฏว่าพันตำรวจโทสุพัฒน์เหมจินดานะครับทางคณะพนักงานสอบสวนในชี้แจงบอกว่าด้วยความที่พอเอาหมายไปปิดแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็คือนายปฏิวัติเนี่ยเขาโทรมาหาพนักงานสอบสวนแล้วหลังจากรับทราบหมายเรียกจากเดิมที่เขานัด 11 เมษายน 10 นาฬิกาเนี่ยเขาบอกว่าคือติดธุระก็เลยขออนุญาตเลื่อนไปเป็นหลังสงกรานต์นะฮะเลื่อนไปเป็นวันที่ 18 เมษายนบอกว่าติดธุระไม่สะดวกมาวันที่ 11 นะก็อาจจะเป็นสาเหตุที่หมายเนี่ยไม่อยู่แล้วหรือเปล่าเพราะเจ้าตัวรับรู้แล้วนะครับคือบริษัท PKW เนี่ยก็จะประกอบด้วยบริษัท3บริษัทย่อยอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ